สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ครูเจญ่านะคะก็มาพบกับนักเรียนในคลิปแรกของวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ครูเจญ่าขอจะมาแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเคยเจอกันเนาะอ่ะนะคะครูเจญ่าชื่อจริงว่า Jetiyar เข็มอนุสุขนะคะ ก็จะสอนวิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่ ห้าทับสาม ถึง ห้าทับหก นะคะอ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้หนังสือเรียนนะคะ นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้หนังสือเรียน Let's go อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดควบคู่กันไปด้วยนะคะ และในคลิป unit ที่ หนึ่ง นี้นะคะ ครูเจญ่านะคะก็จะปล่อยด้วยกัน สาม คลิปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไงนักเรียนฝากติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครูเจญ่าด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กด follow เพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในคลิปที่ หนึ่ง นี้เราจะเรียนกันในหน้า สี่ และหน้า ห้า ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราในคลิปที่ หนึ่ง นี้นะคะ เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ ในหนังสือ Let's go เล่มนี้นะคะ ใน unit ที่ หนึ่ง เรื่อง How much food How much food นะคะ ใน unit นี้นะคะ unit ที่ หนึ่ง จะว่าด้วยเรื่องของอาหารนะคะ แต่เป็นอาหารของฝรั่งแต่ก็จะมีแปลกแยก จะมีแยกย่อยไปด้วยกันว่าอ่ะอาหารชนิดนั้นเป็นอาหารที่นับได้ไหมนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า countable nouns นะคะ แล้วก็อาอาหารที่นับไม่ได้นะคะ เราจะเรียกว่า uncountable noun มีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูเจญ่านะคะอยากจะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ สี่ นะคะ เป็นบทสนทนานะคะ ระหว่างเคทกับเจนนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเคทกับเจนนี่พูดสนทนากันว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ
Listen and say.
Is everything ready for the party? Are there enough pretzels?
I think so. There are three bags.
Do we have any soda?
Yes, we do.
How many cans of soda are there?
There's only one can. We don't have enough.
How many cans do we need?
We need twelve cans.
Okay, see you soon.
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังบทสนทนาระหว่างเคทกับเจนนี่แล้วนะคะครูเจญ่าอยากให้นักเรียนฟังซ้ำสองรอบนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงตามนะคะอ่ะหลังจากที่เราได้ฟังไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแปลกันสิคะว่า แต่ละประโยคที่เคทกับเจนนี่เขาคุยกันน่ะมีอะไรบ้างค่ะ จากประโยคแรกที่เคทถามว่า Is everything ready for the party? Are there enough pretzels? นะคะ เคทถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสำหรับงานปาร์ตี้แล้วใช่ไหม แล้ว pretzel มีเพียงพอไหมล่ะ เจนนี่ก็ตอบว่า I think so. There are three bags นะคะ ฉันฉันคิดว่ามีเพียงพอนะ มีอยู่ สาม ถุงแล้ว เคทก็ถามต่อว่า Do we have any soda? แล้วพวกเรามีน้ำโซดาไหมล่ะ เจนนี่ก็ตอบว่า Yes, we do. ใช่ เรามี แล้วเคทก็ถามต่อว่า How many cans of soda are there? แล้วน้ำโซดาน่ะมีกี่กระป๋องล่ะ เจนนี่ก็ตอบว่า There's only one can. We don't have enough. มีเพียงแค่กระป๋องเดียวเอง พวกเรามีไม่พอหรอก How many cans do we need? เคทถามต่อว่า แล้วพวกเราต้องการมันกี่กระป๋องล่ะ เจนนี่ก็ตอบว่า We need twelve cans. พวกเราต้องการ สิบสอง กระป๋อง เคทก็ตอบว่า โอเค see you soon. ได้สิ เดี๋ยวเราเจอกันนะ จากประโยคในข้อ A นะคะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับอาหารนะคะ รวมถึงการใช้ how many นะคะ ซึ่งในการถามด้วย how many จะเป็นการถามด้วยคำนามที่นับได้พหูพจน์นะคะ เดี๋ยวในหน้าถัดไปเราจะได้เรียนเรื่องการใช้ how many และ how much กันนะคะ ในข้อต่อไปนะคะครูเจญ่าอยากให้นักเรียนดูข้อ B ค่ะ Practice the words ask and answer ในข้อนี้นะคะจะว่าด้วยเรื่องของการนำอาหารบรรจุลงในภาชนะ รวมถึงการนะคะถึงการเรียกชิ้นอาหารนะคะว่าอาหารที่เป็นชิ้นๆ เราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟัง ซี ดี กันก่อนค่ะ
Practice the words. Number one.
A can of tomatoes.
Number two.
Cans of beans.
Number three.
A bag of potato chips.
Number four.
Bags of pretzels.
Number five.
A bottle of water.
Number six.
Bottles of soda.
Number seven.
A piece of pizza.
Number eight.
Pieces of watermelon.
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังข้อ B ไปแล้วนะคะครูเจญ่าอยากให้นักเรียนอ่านนะคะ ออกเสียงตามอย่างน้อย สอง รอบด้วยนะคะ ในข้อ B นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแปลกันเนาะว่าทั้ง แปด ข้อนี้จะแปลว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ข้อ หนึ่ง A can of tomatoes มะเขือเทศ หนึ่ง กระป๋อง ข้อ สอง Cans of beans ถั่วหลายกระป๋อง ถั่วหลายเม็ด แล้วก็กระป๋องมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ก็ต้องเติม s ที่ท้ายคำนามด้วยนะคะ ต่อมาข้อ สาม A bag of potato chips มันฝรั่งทอด หนึ่ง ถุง มันฝรั่งทอดเนี่ยนับได้นะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ potato chips ก็ต้องเติม s ด้วยค่ะ ต่อมาข้อ สี่ bags of pretzels pretzel หลายถุงนะคะ pretzel มีหลายชิ้นนะคะ ก็ต้องเติม s นะคะที่ท้ายคำนามด้วย ข้อ ห้า A bottle of water น้ำเปล่า หนึ่ง ขวด ข้อ หก ข้อ หก bottles of soda โซดานะคะหลายขวด น้ำเปล่าหรือน้ำโซดานะคะ เป็นของเหลวห้ามเติม s เด็ดขาดนะคะนักเรียน ข้อ เจ็ด A piece of pizza พิซซ่า หนึ่ง ชิ้น ข้อ แปด pieces of watermelon แตงโมหลายชิ้น จำนวนชิ้นแท่งอันนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือคำว่า piece แต่ถ้าหลายชิ้นนะคะ ก็ต้องอ่านออกเสียงว่า pieces ค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างประโยคด้านล่างของข้อ B นะคะ ที่ถามว่า How many cans of tomatoes are there นะคะ มีมะเขือเทศกระป๋องอยู่กี่กระป๋องนะคะ There is one can มีหนึ่งกระป๋อง อีกประโยคนึงนะคะ เราก็จะตั้งประโยคคำถามถามว่า How many cans of tomatoes are there มีมะเขือเทศกระป๋องกี่กระป๋อง ตอบว่า There are three cans มี สาม กระป๋องนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเราจะใช้ there is และ there are เข้ามาตอบด้วยนะคะ การใช้ there is there are นะคะ ซึ่งแปลว่ามีในประโยคบอกเล่านั้นนะคะ มีอะไรกันบ้าง There is กับคำนามนับได้พหูพจน์ เช่น There is a piece of pizza มีพิซซ่าหนึ่งชิ้น There is กับคำนามนับไม่ได้ ได้แก่ There is a lot of salad มีสลัดมากนะคะ คำว่าสลัดเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้คู่กับ there is ค่ะ ต่อมาจะเป็นการใช้ there are ตามด้วยคำนามพหูพจน์ เช่น There are four apples มีแอปเปิลสี่ผล และ There are a lot of pancakes มีแพนเค้กมาก เมื่อคำนามมีมากกว่าหนึ่ง นักเรียนอย่าลืมเติม s หรือ es ที่ท้ายคำนามด้วยนะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะครูเจญ่าขอฝากการบ้านใน Workbook หน้า สอง และหน้า สาม ให้นักเรียนทำต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ เราจะต้องใช้หนังสือ Let's go นะคะ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ แล้วมันจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยใดๆนะคะ คอมเมนต์หรือว่า Message มาหาครูได้ตลอดนะคะ ค่ะครูเจญ่าขอฝากนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Jeyar Jetiyar เข็มอนุสุขนะคะ แล้วก็ทางเพจใน Facebook นะคะ ก็คือครูเจติยาเข็มอนุสุข ฝากนักเรียนกด subscribe นะคะ แล้วก็กด follow page ด้วยนะคะ เพราะว่าครูจะส่งคลิปนะคะ การสอนไปยังช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะ ค่ะ วันนี้ครูเจญ่าขอลาไปก่อนนะคะ ในคลิปที่หนึ่ง แล้วอย่าลืมติดตามในคลิปที่สองด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ